สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่คำมีค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เมื่อวันก่อนสั่งซื้อนะคะ ผ้าขาวม้ารุ่น 180 บาท วันนี้นะคะ บอกว่ารับนะคะ ผ้าขาวม้าผืนละ 100 บาทนะคะ รับ 5 ผืน 500 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มบอกว่าให้นุ่มนะเลือกสีมาให้เลยสีสันสดใสสวยๆได้เลยค่ะ คุณพี่ขานุ่มก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้เลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้า ผ้าขาวม้ารุ่นนี้นะคะ จะขนาดนะคะ 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านขออนุญาตคละสีให้นะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 2 ผืนวันนี้นะเผื่อคุณลูกค้าอยากซื้อนะคะนำไปทดลองใช้ก่อนเนาะ2ผืน 250 บาทจ้ะ2ผืน500 250 บาทค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อกันมาเยอะมากๆเลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นเซตโปรค่ะเซตโปรเซตนี้ขายดี 5 ผืน 500 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ สามารถโทรเข้ามานะคะ สั่งซื้อสินค้าได้เลย งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะ ขนาดหน้าผ้า 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรคุณลูกค้าจะรับนะคะ 5 ผืน 500 หรือว่าจะเลือกรับเป็นเซต10 ผืน 990 บาทก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าใช้จำนวนเยอะนะ คุณลูกค้าขา 50 ผืน 100 ผืน 200 ผืนค่ะ ราคาตกเฉลี่ยอยู่ที่ราคาผืนละ 90 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะจัดทำนะคะเป็นของที่ระลึกคุณลูกค้าขาของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณป้ายชื่อข้อความตรงนี้เราจัดทำให้ฟรีของที่ระลึกงานเกษียณแล้วก็ใส่ชื่อนะคะ ใส่ตำแหน่งหรือว่าโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่วันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะ คุณลูกค้าคะข้อความทั้งหมดนะคะ ไม่เกิน 4 บรรทัดข้อความนะคะ นุ่มก็ขอฟิกว่าไม่เกิน 4 บรรทัด เพราะว่าจะได้อ่านง่ายแล้วก็เห็นชัดเจนด้วยนะคะ ฝากด้วยละกันเนาะฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาเนาะของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่าคุณลูกค้านะคะกำลังมองหาของชำร่วยงานแต่งค่ะ คุณพี่ขางานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายรุ่นนี้ราคาผืนละ100 บาทผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายรุ่นนี้ราคาผืนละ100 บาทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ จะรับเซ็ตโปรเซ็ตไหนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเนาะ2ผืน 250 5 ผืน 500 บาท 10 ผืน 990 หรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อนะคะ 50 ผืนขึ้นไปในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 90 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ